สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ที่คอนโด The Esse สุขุมวิท สามสิบหก ครับ ซึ่งคอนโดนี้นะทุกคนอยู่ตรงข้ามซอยทองหล่อ ติดกับ BTS เรียกว่าศูนย์เมตรก็สามารถขึ้น BTS ทองหล่อได้เลยครับ และเพื่อนครับการออกแบบของที่นี่นะ เขาได้ที่ปรึกษาเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกครับ เพราะที่นี่มี Facility กว่า ยี่สิบ รายการที่ตอบโจทย์ใช้ชีวิตที่หรูหราเงียบสงบ เติมพลังให้กับชีวิตของเราได้ โดยที่อยู่ในคอนโดนี้นะครับ บอกเลยนะครับ ถูกใจน้องจิมมาก ๆ แล้วถ้าใครที่ได้ครอบครองที่นี่นะครับ ทองหล่อเนี่ยก็เหมือนเป็นบ้านหลังที่ สอง เรียบร้อยแล้วครับเพราะรอบๆเนี่ยรายล้อมไปด้วยบาร์ดัง ๆ ร้านอาหารคาเฟ่เก๋ๆมาเต็มไปหมดครับ โดยทำเลของเขาเนี่ยตั้งอยู่ปากทางซอยสุขุมวิท สามสิบหก ตรงข้ามทองหล่อเลย ใกล้ห้างดังไปช้อปปิ้งแค่ หนึ่ง กิโลครับ ก็สามารถไปถึง M District ที่มีทั้ง Emporium M Quartier และ M Sphere ที่กำลังจะเปิดปลายปีนี้ หรือจะไปเกตเวย์เอกมัย Terminal ยี่สิบเอ็ด ก็ใกล้นิดเดียวครับ และที่ยังถือว่าเป็น ซี บี ดี ที่รายล้อมไปด้วยออฟฟิศใหญ่ๆ ตามตึกต่างๆ ซึ่งทำให้ชาวต่างชาตินิยมมาอยู่แถวนี้มากๆ
จะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็เป็นออปชันที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าที่นี่มี Facility กว่า ยี่สิบ รายการ ตอบโจทย์ทั้งการอาศัยและปล่อยเช่า
หรือว่าจะซื้อไว้อยู่เองเนี่ยผมว่าก็คุ้มค่ามากๆ ยิ่งใครที่มีครอบครัววางแผนจะมีน้องๆเนี่ยส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์นะครับ ตรงข้ามเราเนี่ยก็จะมีโรงเรียน Bangkok Prep International School ใช้เวลาเดินแค่ สี่ นาที Trinity กับ Wells International School ก็ใช้เวลาเดินแค่ หก นาทีเท่านั้นครับเพื่อนๆ ที่ The Esse สุขุมวิท สามสิบหก เป็น Luxury คอนโดสูง สี่สิบสาม ชั้น ที่ถูกสร้างบนที่ดิน สอง ไร่ครึ่ง มียูนิตพักอาศัยอยู่ สามร้อยสามสิบแปด ยูนิตครับ และชื่อคอนโดของที่นี่ครับ ก็ได้มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างคอนเซปต์ออกแบบที่นี่ครับ นั่นก็คือ The Esse Luxurious Living is a Harmony of Contrast หรือแปลง่ายๆว่าใจกลางเมืองแบบนี้นะครับ จะมีความวุ่นวายคนเดินพลุกพล่านรถเยอะไปหมดครับ แต่เราเนี่ยก็ยังสามารถใช้ชีวิตที่หรูหราเงียบสงบ เติมพลังให้กับชีวิตของเราได้ โดยที่อยู่ในคอนโดนี้นะครับ และเพื่อนครับการออกแบบของที่นี่นะ เขาได้ที่ปรึกษาเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกครับ SOM Designer ที่มีผลงานโดดเด่นมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกอย่าง Burj Khalifa ที่ดูไบหรือตึก One World Trade ที่นิวยอร์กครับ เขาก็เลยเกิดคอนเซปต์ที่ว่า Authentic and Contemporary ครับ เพื่อนๆดู facade ของบานหน้าตึกตัวนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยมันจะมีความโค้ง มีความเว้า มีความโมเดิร์นใช่ไหมครับ ซึ่งแรงบันดาลใจที่เขาใช้ดีไซน์เนี่ยก็คือหลังคาบ้านเรือนไทย และทางโครงการนี้นะครับให้ความสำคัญกับ Wind Circulation มากๆ ซึ่งเขาทำให้ลมไหลเวียนเนี่ยได้ตั้งแต่ชั้น G ไปจนถึงชั้นบนสุดของเขาเลยนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะทุกคน เราจะเห็นว่าตัวตึกเนี่ยมันติดริมถนนใช่ไหมทุกคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะแบบนี้เวลารถผ่านเอ่ยชั่วโมงเร่งด่วนหรือตอนกลางคืนเนี่ยเสียงมันจะเข้ามารบกวนในการพักผ่อนเราไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราดูดีๆเนี่ยการออกแบบนะครับเขาจะมีตึกที่อยู่อาศัยเนี่ยจะเป็นตึกอยู่ข้างหลัง แต่ว่าตึกที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นที่จอดรถทั้งหมดแล้วก็มีสวนอยู่ข้างหน้าด้วยครับ โดยด้านหน้าอาคารที่เป็นพื้นที่สวนครับทำหน้าที่เป็น buffer ระหว่างภายนอกและด้านใน ช่วยให้โครงการมีความสงบและเป็นส่วนตัวมากขึ้น และการเลือกพันไม้ของเขาครับยังคัดสรรพันไม้ถิ่นให้เหมาะกับประเทศไทยอีกด้วย และด้านซ้ายของผมนะครับเรียกว่า สามสิบหก Lounge ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็น sales gallery อยู่เพราะว่าจะได้ขายโครงการไปก่อนนะครับแต่จริงๆส่วนนี้เป็นส่วนของลูกบ้านนะครับเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ถ้าหากว่าเขาปิดโครงการไปแล้วเนี่ยส่วนนี้นะครับพวกเราก็สามารถเอาเข้ามาใช้งานได้นะจะเป็นการนัดเพื่อนนัดคนที่เราไม่สนิทมากเข้ามาคุยงาน หรือจะคุยกับทางโครงการว่าเราอยากจะขอใช้ห้องนี้เป็นห้องประชุมห้องสันทนาการอะไรก็ได้เหมือนกันครับผมและสำหรับที่จอดรถของโครงการนี้นะครับให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกยูนิตนะครับเป็น auto parking ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถขับขึ้นไปนะครับจอดได้บนลานอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงนะครับใครมีซุปเปอร์คาร์จอดได้ใครมีรถ อี วี ก็สามารถจอดได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่จะเรียกรถลงมาเนี่ยผ่าน auto parking ก็ใช้เวลาไม่นานครับแค่ สาม นาทีเท่านั้นครับ เข้ามาที่ล็อบบี้ครับเราเห็นการตกแต่งแบบที่ทุกคนชอบนะครับเป็น Modern Contemporary แต่เราก็เห็นใน element ต่างๆที่มีความเป็นไทยสอดแทรกเข้าไปครับอย่างบนเพดานนี่ครับซึ่งก็มาจากเส้นใยทองเหลืองที่ถูกถักไว้ครับได้ feel เหมือนแสงเหนือผสมผสานกับความรู้สึกถึงผ้าไหมของไทยที่พริ้วไหวตามสายลมและเพื่อเป็นการคุมโทนให้เข้ากับความเป็นไทยนะครับหินที่เขาใช้ทั้งหมดตรงนี้นะครับก็เป็นหินที่ชื่อว่า Palissandro เขาจะมีประกายสีทองดูพิเศษเข้ากับผ้าด้านบนครับแถมเจ้าสี Palissandro เนี่ยเป็นสีเดียวกับที่ใช้ในมหาวิหาร Duomo di Marino ที่มิลานเลยครับและก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับเราก็จะเจอกับระบบ S-Class ที่เป็นยิ่งกว่า concierge ครับจะเป็นพี่ที่น่ารักนะครับคอยดูแลลูกบ้านอำนวยความสะดวกให้นะครับไม่ว่าจะติดปัญหาอะไรก็จะดูแลให้ได้หมดเลยครับ ไปไปดูข้างบนกันครับ พูดถึงความสะดวกสบายนะครับผมก็จะพาทุกคนมาที่ชั้น เจ็ด ครับโดยทาง The Esse ได้บอกว่าที่นี่มี Facility ไม่ใช่สิครับเขาใช้คำว่า Amenity ครับเพราะเป็นคำที่เหนือกว่า Facility มากมายครับครอบคลุมดูแลอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านเยอะมากๆนี่ก็เป็นสระว่ายน้ำ Infinity Edge Pool นะครับซึ่งมีความยาว ยี่สิบห้า เมตรไซส์ขนาดครึ่งหนึ่งของโอลิมปิกนะครับข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นสระสำหรับเด็กนะครับส่วนถ้าตรงไปสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นบ่อจากุซี่ ให้เราแช่ไปด้วยว่ายไปด้วยดูวิวกรุงเทพมหานครไปด้วยได้นะครับ แล้วก็มีที่นั่งให้ผู้ปกครองมานั่งอาบแดด sunbed อยู่ใต้ต้นจำปีนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมของความเป็นไทย แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่อยากจะว่ายน้ำนะ ที่นี่เขามีบริการเป็นห้องนวดแบบ private ซึ่งเขาจะไม่ได้มีหมอให้นะครับ เราเนี่ยจะต้องจ้างเข้ามานะ แล้วก็มีห้องแต่งหน้าแต่งตัวเผื่อเราจัดงานปาร์ตี้ก็เช่าได้ โดยที่ไม่ต้องให้ใครเนี่ยขึ้นไปแต่งหน้าบนห้องเราก็ได้นะครับ ก็ลงคิวไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของเราเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น Kids Club นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกนะครับ มีบริเวณที่ปลอดภัยให้เขาเล่นนะครับ สนุกสนานอยู่ในบริเวณเนี่ยก็มาใช้ที่นี่ได้เหมือนกันครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับนั่นก็คือห้อง Horizon Onsen ครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์นะครับ ก็คือ Horizon Onsen เป็นห้องออนเซ็นที่ก็จะมีแบ่งฝั่งหญิง และก็ฝั่งชายนะครับ แล้วพอเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาจัดเป็นแบบ double volume นะทุกคนให้มันดูโปร่งๆ เป็นกระจกล้อมรอบด้านให้เรามองเห็นเส้นขอบฟ้า เส้นทางของวิวเมืองได้ตามชื่อเลยนะครับ Horizon Onsen เนี่ยและบ่อออนเซ็นของที่นี่ครับก็จะแบ่งเป็น สอง บ่อตามระดับน้ำอุณหภูมิเลยครับจะมีเป็น สามสิบแปด องศากับ สี่สิบสอง องศา ซึ่งในน้ำเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของแร่ธาตุที่ช่วยผิวชุ่มชื่น ช่วยการไหลเวียนของเลือด ช่วยการผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลยครับและสำหรับทิปการแช่นะทุกคนก็เราก็ต้องไล่ตามลำดับความร้อนนะมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับก็จะเริ่มลงที่ สามสิบแปด องศาก่อนนะตามเวลาที่เขากำหนดแล้วก็จะมาที่ สี่สิบสอง องศานะครับผมเนี่ยไปลองครั้งแรกที่ญี่ปุ่นนะครับร้อนมากแต่ตอนรู้สึกขึ้นมามัน fresh มากจริงนะทุกคน
และประติมากรรม Balancing Stone ทำให้โชคดีและทำให้จิตใจของเรานิ่งสงบขึ้นอีกด้วยครับ
และขึ้นมาชั้น แปด ครับทุกคนก็จะเป็นชั้นฟิตเนสที่เขากินตัวตึกด้านหน้าของเขาเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่เป็นฟิตเนสที่เขาแต่งมาแบบ double volume ยังมีความ modern contem เราจะเห็นหินที่ใช้ในการตกแต่งด้านล่าง มาอยู่ในห้องฟิตเนสนี้นะทุกคนแล้วก็ผมชอบมากเลยเพราะเป็นฟิตเนสที่แบบเล่นได้จริงๆอ่ะของครบจะเป็นเครื่อง cardio เครื่องปั่นจักรยาน จะเป็นเครื่องลู่วิ่งฝั่งนั้นนะครับหรือจะเป็นพวกดัมเบลบาร์เบลเล่นกล้าม เล่นอกเล่นหลังเนี่ยให้มาครบจริงๆครับและที่เจ๋งกว่านั้นเนี่ยฝั่งนี้นะครับก็จะแยกโซนด้วยทุกคน จะเป็นพวกเล่นโยคะเอยเล่นแอโรบิกอะไรเอยนะครับสามารถเล่นตรงนี้ได้ และที่สำคัญกว่านั้นครับนี่ครับผมนี่คือ ไอ คิว Air นะครับที่เรียกว่ากรองฝุ่นกรองแบคทีเรียเนี่ยได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ และนี่ก็เป็นแบรนด์ที่ใช้ในตามโรงพยาบาลใหญ่ๆด้วย เป็นแบรนด์จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
และเครื่องนี้มีทุกพื้นที่ส่วนกลางของโครงการครับ
และผมบอกเลยว่าดีมากจริงๆ เพราะว่าที่ออฟฟิศผมก็ใช้เหมือนกันครับ และถัดเข้ามาด้านในนะ เขาก็ยังมีห้องสำหรับกอล์ฟ simulator โอ้โห บอกเลยชอบมากนะครับ และตรงเนี้ยก็เอาใจคนญี่ปุ่นด้วยนะ เพราะว่าผมเห็นว่าคนญี่ปุ่นหลายคนเนี่ยชอบเล่นกอล์ฟ simulator มากนะทุกคน นี่เราก็สามารถจองห้องได้เป็นแบบ private จะชวนเพื่อนมา hang out party กันได้ มีเกมให้เล่นแหมนะต้องโดนสักทีนะครับ และถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น virtual bike room นะครับ เป็นการเล่นปั่นจักรยานแบบแข่งกับคนทั่วโลกได้อ่าไม่ธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง private เหมือนกัน ทั้งสองห้องนี้นะครับจะเป็นห้อง golf sim เอยจะเป็น virtual bike room เอยเนี่ยเราก็ต้องลงคิวไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราจะเล่นแบบ private แล้วก็นั่งเล่นได้ให้เพื่อนๆมานั่งคุยกันได้ สนุกสนานแน่นอนครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์มาก ๆ ของคอนโดที่ผมชอบสุด ๆ นะทุกคน นี่คือชั้น สี่สิบเอ็ด ครับ เราสามารถ take view แทบจะ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนี้ก็จะเห็นเมืองเต็ม ๆ นะครับ และตรงนี้เขายังมีส่วนที่เป็นเลาส์ให้กับลูกบ้านนะครับ หรือจะเป็นแขกของลูกบ้านได้ จะมีทั้ง Sky Theater ที่เป็นแบบห้องดูหนังจริง ๆ จุคนได้เยอะจริง ๆ ได้บรรยากาศจริง ๆ นะครับ ฝั่งซ้ายผมเนี่ยก็จะเป็นลานบาร์บีคิว deck นะ เราก็จะมีปาต้งปาร์ตี้กับเพื่อนมาปิ้งบาร์บีคิวกันดูวิวอากาศดีๆนะครับ แล้วก็จะมี Resident Lounge นะครับ ไปทานข้าวสำหรับ Fine Dining จ้างเชฟมาทำโอมากาเสะโอ้โห บนชั้นนี้ลมดีมากเลยครับ เสริมหล่อก่อน และถ้าเราสังเกตดูนะครับ ทางสถาปนิกเนี่ยเขาได้ออกแบบให้โซนที่เป็น outdoor ทั้งหมดเนี่ยไม่โดนแดดในตอนเย็นนะครับ นี่ผมยืนอยู่ตอนห้าโมงเย็นทั้งโซนฝั่งเนี้ยเย็นสบายไม่โดนแดดไม่ร้อนเลย ส่วนฝั่งที่รับแดดก็จะเป็นฝั่งที่เป็นห้องแอร์แทนนะครับ อีกหนึ่งส่วนนะครับที่ผมชอบมาก ๆ ก็คือ Sky Lounge ที่อยู่ที่ชั้น สี่สิบเอ็ด ครับ ทุกคนดูวิวมันสวยมากนะ และข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น private bar เราสามารถจัดบาร์เทนเดอร์มาจัดปาร์ตี้เล็กของเราได้นะครับ แต่เราก็ต้องแจ้งนิติก่อนนะครับ เราได้จัดได้เขาได้ปิดของเราได้นะ และตรงนี้นะครับก็จะมีอืมโต๊ะพูลไว้อำนวยความสะดวกนะให้ลูกบ้านเล่นเผื่อว่าเราเนี่ยจะมีกิจกรรมยามว่างกับเพื่อนๆของเรานะครับ โอ้เกือบ และแบบแรกที่เราจะไปดูกันนะครับก็คือห้อง one bedroom ครับ แล้วเพื่อนๆดูนะที่นี่เขาจะออกแบบช่องลมตรงนี้เนี่ยให้มีลมวิ่งผ่านตลอดเวลาครับ และถ้าเราดูการวาง layout ของประตูเนี่ยทั้งโครงการนี้นะครับเขาจะดีไซน์เป็นแบบ single corridor เวลาเราเปิดประตูหน้าบ้านเราก็จะไม่ไปชนกับใครเลยนะครับช่วยในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็สำคัญเลยความเป็นส่วนตัวความ private ของลูกบ้านทุกคนครับ ประตูที่นี่นะครับเป็นแบบวีเนียร์นะครับหนักมากทุกคนนะและนี่ก็คือห้อง one bedroom นะครับที่มีพื้นที่ใช้สอย สามสิบแปดจุดห้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น สิบสองจุดเก้า ล้านบาท และราคานี้นะครับไม่ได้ให้แค่ห้องเปล่าๆเขาขายแบบ fully fit มี built in มาให้บางส่วนแถมใช้ของดีสเปคดีแบรนด์ระดับโลกเลยครับผม แล้วก็นี่เป็น digital door lock นะครับจาก Samsung เปิดได้ สี่ แบบนะครับจะเป็นใส่รหัสใส่คีย์การ์ดนะครับเปิดผ่านแอป หรือว่าสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะทุกคนเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีนี่ สังเกตว่า built-in ที่เขาบิวมาให้นะครับจะมีกระจกเยอะมาก พอเวลามีกระจกเยอะเนี่ยสีชาปุ๊บมันทำให้รู้สึกว่าห้องมันดูโปร่งมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ใส่รองเท้านะ เข้ามาเนี่ยก็จะเข้าสู่โซน dining living area นะครับเขาจะเชื่อมต่อโซน สอง โซนเข้าด้วยกันเลย ตรงนี้จะเป็นตัว U นะ ก็จะเป็นหินกรุแบบควอตซ์นะครับ ซึ่งทางโครงการก็ให้มาเหมือนกันนะ แต่ที่เจ๋งเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกตู้อบเอยตู้เย็นตู้ต่างๆนะครับมาจากแบรนด์ Couple Bush ซึ่งแบรนด์นี้นะทุกคนเป็นแบรนด์เก่าแก่จากเยอรมันนะครับประวัติศาสตร์กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี และเขาเนี่ยชำนาญมากเลยพวกตู้อบต่างๆ อบแล้วไม่ให้มีควันนะครับไม่ให้มีกลิ่นนะครับซึ่งเหมาะมากกับการใช้งานในคอนโดนะครับนี่ตู้เย็น อ่าก็ซ่อนไว้หลังกระจกตัวนี้นะครับอ่ะ เป็นไง สวยงามนะครับ มีอุณหภูมิบอกเรียบร้อย ซึ่งแน่นอนแหละตรงครัว pantry แบบเนี้ยเขาไม่ได้เน้นทำอาหารเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ อาจจะเน้นต้มมาม่งมาม่าอุ่นอาหารนิดๆหน่อยๆ เท่านั้นเองนะ เพราะเครื่องดูดควันก็อยู่ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของที่เขามีลูกเล่นแบบนี้ครับ อันน่า เปิดขึ้นไปได้วางของเก็บซอสเก็บอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนเวลาจะลงนะครับก็กระโดดดึงลงมานะครับ ไม่ใช่นะครับ กดตรงนี้เหมือนกันนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของซิงค์ล้างมือล้างจานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวางของได้เผื่อเวลาเรามากลางค่ำกลางคืนยกของใช่ไหมจะมีไฟ welcome light รับเรานะครับ เพื่อความปลอดภัย และพื้นเนี่ยก่อนจะเดินเข้าไปเนี่ยจะตรงนี้จะเป็นพื้นหินแกรนิตที่ทนพวกรอยขีดข่วนรักษาความสะอาดง่ายนะครับ แต่พอเข้ามาสู่โซน living นะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นพื้น engineering wood และปูแบบลายก้างปลานะครับ จะมีความหรูหราสวยงาม ซึ่งลายแบบนี้เราจะเห็นในรถแบบแพงๆนะเขาจะใช้ลายแบบนี้นะครับ และความสูง floor to ceiling เนี่ยก็เซตมาให้ สาม เมตรนะครับ ซึ่งก็จะสูงกว่าบ้านหรือว่าคอนโดทั่วไป ความรู้สึกของเราเนี่ยก็จะรู้สึกโปร่งขึ้นสบายขึ้นนะครับ และนี่นะครับพวก built-in ต่างๆเนี่ยเขาจัดมาให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง สอง ที่นะครับ ทานข้าวกันได้สบายๆ วางโซฟาในช่อง living นะครับอืมก็วางสำหรับ สอง seat แบบ love seat นะครับกำลังดีน่ารักน่ารัก และที่บิวมาให้แล้วนะครับเป็นผนังหินอ่อนแบบนี้ก็จัดมาให้จากโครงการนะครับลายมามาล่าที่นำเข้ามาจากตุรกีนะครับเป็นหินที่มาจากธรรมชาติแท้ๆเลย และนี่ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นระเบียงนะจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบ สอง บานนะครับกระจกเนี่ยเป็นแบบ insulate กันความร้อนกันเสียงช่วยเรื่องความปลอดภัยนะครับเป็นกระจกหนา สาม ชั้นนะครับพอเปิดไปก็จะเป็นระเบียงของเรานะครับและก่อนจะเข้าห้องนอนนะครับตรงนี้เขาก็ยังทำเป็นบิวนี่ เป็นห้องเล็กๆนะครับเราก็สามารถวางเครื่องซักผ้าของเราได้นะจะเป็นฝาหน้าฝาบนก็จะมีก๊อกเชื่อมต่อทำรูอะไรให้เรียบร้อยละแล้วพื้นเนี่ยก็เป็นลดระดับลงไปแล้วก็มีรูระบายน้ำนะครับแล้วมีที่ดูดกลิ่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือห้องนอนของเราแล้วครับทุกคนด้านขวาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นกระจกบานใหญ่ละเราจะดู take view ได้ตอนเช้าตอนเย็นนะครับแล้วก็ที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านวอลเปเปอร์นะครับก็มาจากจิมทอมสันนะครับเป็นแบรนด์ผ้าไหมระดับโลกนะมาจากฝีมือผ้าไหมของคนไทยเหมือนกันนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์ไฟ ผ้าม่านอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเชื่อมต่อด้วยระบบ Home Automation ได้สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้นะจะเอาเวลานี้ตั้งให้เปิดแอร์ปิดแอร์เปิดไฟสะดวกสบายมากนะโดยห้องตัวอย่างนี้นะครับทางโครงการเนี่ยก็จัดมาให้ดูนะครับว่าใส่เตียงสำหรับ King Size แล้วก็มีโต๊ะข้าง สอง อันนะครับก็ยังเหลือที่สำหรับคุณผู้หญิงนะครับเอาไว้นั่งแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้นี่แล้วก็แบ่งโซนให้เป็น mini walk-in closet นะครับเผื่อว่าเราจะแต่งตรงแต่งตัวได้นะอันนี้โครงการก็ให้มานะครับอันนี้อาจจะเป็นของผู้ชายอันนี้จะเป็นของผู้หญิงก็ได้นะครับนี่แบ่งโซนกันไปเลยแล้วก็ห้องน้ำครับทางโครงการให้มาอย่างนี้เลยในห้อง one bedroom เนี่ยปกติเราจะไม่ค่อยเห็นที่ไหนมีอ่างนะครับแต่เขาให้มาทุกคนและสุขภัณฑ์เนี่ยก็ใช้ของพรีเมียมนะครับก็จะเป็น Toto Washlet นะครับกับ Gessi ที่เป็นแบรนด์จากอิตาลีนะครับและส่วน shower เนี่ยก็มีแบ่งห้องเรียบร้อยนะครับพื้นไล่ระดับลงไปโซนเปียกโซนแห้งนะครับเรียกว่าพร้อมใช้งานสวยงามครับ และนี่ก็คือห้องแบบ two bedroom นะครับ พื้นที่เริ่มต้น เจ็ดสิบสามจุดห้า ตารางเมตร และในราคาเริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านบาทครับผม แน่นอนว่าดีไซน์การออกแบบเนี่ยเราจะเห็นคล้ายๆกันมีกระจกสีชาแบบนี้นะครับ แต่ที่ต่างกันนะครับ คือเขาเนี่ยได้ย้ายที่วางรองเท้านะครับมาอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ แล้วก็ที่วางตู้ซักผ้านะครับมาอยู่ในนี้แทน แล้วพอเข้ามานะครับเราก็จะเจอกับ mini hallway นะทุกคนก็จะมีวางแบบ island ได้ วางโต๊ะกินข้าวแบบสี่ที่ได้นะครับ แล้วก็จะมี double refrigerator นะทุกคนที่ทำให้เราแบบนี้เผื่อเราจะแช่ฝั่งหนึ่งเป็นน้ำนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นพวกของคาวกลิ่นมันจะได้ไม่รบกวนกันนะครับ และฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกชั้นวางทำ built-in เข้าไปนะครับ จะวางพวกขวดซอสหรือเครื่องปรุงอะไรต่างๆเนี่ยก็เก็บในนี้ได้หมดเลยนะครับ แน่นอนตู้เอ่ยเตาเอ่ยตู้เย็นนะครับของ Couple Bush จากเยอรมนีเหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็นี่นะ วิธีการเปิดเท่ๆแบบนี้ให้มา สอง บานเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นก๊อกกับอ่างจากฟรังเก้นะครับนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ โดยฟังก์ชันของห้อง two bedroom เนี่ยเขาก็จะจัดไว้ประมาณ สี่ คนกำลังดีนะ อย่างที่เราเห็นว่าไอ้โต๊ะ island ตรงเนี้ยคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทำครัวจริงๆนะครับก็เอาไว้วางของเตรียมอาหารวางกาแฟได้ แล้วก็โต๊ะกินข้าวตรงเนี้ยนั่งแบบ สี่ คนแบบสบายเลยครับพอถัดมาเป็นโซน living นะครับเราก็จะได้ผนังสูง สาม เมตร เพิ่มความโปร่งนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เขาจัดโซฟามานั่งสัก สี่ คนได้คุยกันกินขนมดูทีวีกันได้แบบสบายๆเพราะเป็น two bedroom นะครับระเบียงเขาจะให้ใหญ่มากทุกคน กระจก insulate เนี่ยเขาก็ทำมาแบบบานเลื่อน สาม ชั้นครับ สาม บาน ซึ่งข้อดีก็คือเราเนี่ยสามารถเปิดได้กว้างมากๆครับ เพราะในวันที่ลมดีแดดไม่แรงอากาศไม่ร้อนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่เยอะเนี่ยเราก็สามารถเปิดให้ห้องนี้รับลมได้ รับแสงธรรมชาติได้นะครับแล้วระเบียงของเขานะใหญ่มากทุกคนนี่ครับเพราะเขาได้เอาคอมเพรสเซอร์แอร์นะไปวางไว้อยู่ที่อื่นของตึกแล้วนะครับเราก็ได้ใช้ประโยชน์ระเบียงของเราได้เต็มๆครับส่วนโซนทีวีตรงนี้เนี่ยก็จะให้หินที่มาจากธรรมชาติ อันนี้เป็นลาย Atlantis Grey นะครับนำเข้าจากตุรกีเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแต่ละห้องเนี่ยเราจะได้ลายหินไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นทุกห้องเนี่ยจะมี signature เป็นของตัวเองครับ แล้วก็สวิตช์ไฟของเขาเนี่ยมาจาก Schneider นะครับ สวยงาม ด้วยความเป็นห้อง two bedroom นะครับ เราก็จะมีโซนแบบ mini hallway อยู่ตรงนี้ครับ แยกไป สาม ทาง ทางแรกเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกด้วย แล้วก็สำหรับห้องนอนที่ สอง ที่สามารถใช้อาบน้ำได้ด้วยนะครับ ก็ทางโครงการแต่งมาให้แบบนี้เลย ให้สุขภัณฑ์พรีเมียมแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสุดทางเดินเนี่ยก็จะเป็น นี่ครับ ห้องนอนที่เล็กของเขานะครับ มีโซนเอาไว้แต่งหน้าได้ แต่ห้องน้ำเนี่ยจะแยกออกไปฝั่งนี้ใช้ร่วมกับแขกข้างนอก เรามาดู Master Bedroom หรือห้องนอนที่ใหญ่สุดของเขากันครับ นี่ครับทุกคนในห้องนอน Master เนี่ยหรือห้องนอนใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาก็ยังมี mini hallway ให้อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ เพราะจริงๆด้านขวานี่คือห้องนอนเป็นเตียงนอนละ แต่ทางโครงการนะครับเขามีการดีไซน์เอาตู้เสื้อผ้ามากั้นเป็นกระจกนะครับทำให้รู้สึกว่าเรามีทางเดิน private ของเราที่แยกจากห้องนอนไว้อีกทีหนึ่งนะครับ และแน่นอนพอสุดทางเดินนะครับก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะเอาไว้สำหรับแต่งหน้า และซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะได้แสงธรรมชาติเหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองถามคุณผู้หญิงข้างๆครับแล้วมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าจริงไหม และการที่เขาแบ่งโซนตู้เสื้อผ้าแบบนี้เนี่ยก็อาจจะแบ่งแบบ his and her ด้วยก็ได้ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นของคุณผู้ชาย ฝั่งหนึ่งก็เป็นของคุณผู้หญิงนะครับก็จะเรียกว่าเลือกได้ตามสไตล์ที่เราชอบนะครับ เฮ้ยผมชอบการ built-in ตู้เสื้อผ้าของเขามากเลยนะ ส่วนข้างๆเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับวางกระเป๋า วางกล่องเครื่องประดับอะไรของเราก็ได้นะครับ และนี่นะครับคือวิวของห้องนอน master นะครับสำหรับ สอง ห้องนอน พอเราตื่นมาเนี่ยเราก็สามารถ take view ของกรุงเทพมหานครได้ คือวิวเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ข้างหน้านะครับ นี่ครับทุกคนจริงๆวิวเขา take ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งเหมือนแบบเวลาเราไปเที่ยวโรงแรมต่างจังหวัดที่เราเลือกห้องแบบสวีทห้อง corner suite อะไรเงี้ยทุกคน มันก็จะได้วิวโปร่งๆแบบนี้ มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะ แล้วห้องนอน master นะครับก็จะวางเตียงเป็น king size สบายนะครับ แล้วก็วางทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ นอนดู Netflix ไปด้วย take view ไปด้วยก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นผมนะ จะติดโปรเจคเตอร์ฝังไว้ข้างบนทุกคน ให้สไลด์ลงมาใช่ไหมแล้วก็ดู Netflix แบบจัดเต็มนะครับ แล้วห้องน้ำของห้อง master เนี่ยก็จะมีอ่างล้างหน้าแยกแบบ his and her นะครับ สามารถเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวของเราได้นะครับ คนละฝั่งเลยฝั่งนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะ แต่ที่เจ๋งเลยเนี่ยคืออ่างอาบน้ำครับ ซึ่งในห้อง one bedroom เนี่ยก็จะเป็นอ่างแล้วก็ไม่มีวิว แต่ในห้อง two bedroom เนี่ย คือเราสามารถอาบแช่แล้วก็ take view กรุงเทพมหานครได้เฮ้ยคืนนี้ผมแบบชอบมากเลยทุกคน และที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีห้อง shower แบ่งโซน ส่วนสุขภัณฑ์นะครับ ก็จะได้ก๊อกของเจสซี่นะครับนำเข้าจากอิตาลี แล้วก็โถเนี่ยก็เป็นโตโต้ washlet นะครับที่เป็นไฟฟ้าครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคอนโดติดทองหล่อวันนี้นะครับ ได้แบบ Prime Location มี amenity ยี่สิบ อย่างนะครับ เดินทางง่ายเดินทางสะดวก ได้ห้อง Fully Fit แบบนี้สำหรับผมเนี่ยผมชอบห้อง two bedroom มากนะทุกคน เพราะว่าพื้นที่มันโอเคอ่ะสี่คน มีห้องนอนสำหรับเผื่ออนาคตเรามีลูกอะไรอย่างนี้เดินทางมีโรงเรียนอินเตอร์ล้อมรอบนะครับ แล้วก็กอล์ฟซิมเนี่ยได้ใช้แน่ๆฟิตเนสได้ใช้แน่นะครับ
สระว่ายน้ำได้ใช้แน่ๆ ห้องดูหนัง theater room ก็ได้ใช้แน่ๆครับ แล้วก็ห้อง private spa นะครับ
เราสามารถให้ช่างแต่งหน้าทำผมเนี่ยไปทำที่ห้อง private spa ของเราก็ได้ทุกคน อันนี้สำคัญมากนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยคิดนะเอาจริงๆว่าเวลาเรามีงานปาร์ตี้ มีงานแต่งธีมอะไรก็ตาม เราต้องไปเปิดห้องที่โรงแรมอะที่ผมพูดมาเนี่ยหมายถึงอาซิมแนนนะครับต้องไปเปิดห้องที่โรงแรมเพื่อแค่มาแต่งหน้าอย่างเดียวทุกคนนะ แต่พอมีที่นี่มันก็คุ้มนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่น่าสนใจนะ ซื้อคอนโดไว้ปล่อยเช่ายิวแล้วก็จะได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใครที่ซื้อไว้เนี่ยแน่นอนที่ดินย่าน sukhumvit ทองหล่อเนี่ยมันขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกการลงทุนที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับและพิเศษสำหรับเพื่อนๆชาว Life of Car นะครับแค่บอกมาจากช่องเรานะครับลดพิเศษไปเลยอีก หนึ่งแสน บาทครับผมโอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง The Esse สุขุมวิท สามสิบหก by Singha Estate มากๆครับที่ได้ให้พวกเราเนี่ยมาชมคอนโดสวยๆ ใจกลางเมืองแบบนี้นะครับแน่นอนกว่านั้นนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตามดูคลิปมันจบชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ